สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้เราก็จะมาพบกันอีกครั้งกับรายการหวานเป็นลมขมเป็นยาในตอนที่ 5 นะคะ วันนี้จะนำเสนอ สมุนไพรที่ชื่อว่าปลาไหลเผือก ปลาไหลเผือกมีชื่อเรียกหลายชื่อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรุงบาดาล ตึงบาดาล ซึ่งในความหมายนี้ก็คือปลาไหลเผือกเขาเป็นสมุนไพรที่มีรากยาวมาก ยาวได้ถึง 2 เมตรกว่านะคะ ถ้ายาวเต็มที่ทำให้ความรู้สึกของคนก็คือมันยาวไปจนถึงเมืองบาดาล ก็เลยเป็นที่มาของชื่อกรุงบาดาลหรือว่าตึงบาดาลนะคะ และชื่ออื่นของเขาก็เช่นว่าหยิกบ่อทอง หยิกบ่อทองเนี่ย ถ้าสมัยที่เราเคยเดินป่ากับหมอพื้นบ้านเนาะ ท่านได้อธิบายเอาไว้ว่าคำว่าหยิกบ่อทองหมายถึงว่าใบของเขาอะค่ะ ใบของต้นปลาไหลเผือกอะมันหยิกไม่ขาด ก็เลยเป็นที่มาของชื่อนี้นะคะคำอธิบายของเราอาจจะไม่เหมือนที่เขาบรรยายเอาไว้ในหลายๆเว็บไซต์นะคะ แต่ว่าข้อมูลที่เราได้มาเป็นแบบนี้เนาะ และอีกชื่อหนึ่งก็คือชื่อเอียนดอน เอียนดอนเนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วว่า ถ้าทางภาคอีสานเนี่ยเอียนก็คือปลาไหลดอนก็คือเผือก มันอย่างเช่นควายเผือกเนี่ย ก็เขาก็จะเรียกควายดอน แต่เขาไม่ได้ออกเสียงควายเนาะ แต่เราก็คง <laughs> ควายดอนอะไรอย่างเงี้ยนะ พอเป็นปลาไหลเผือกเขาก็เลยเรียกว่าเอียนดอน ก็คือหมายถึงปลาไหลเผือกนั่นเอง แล้วก็ถ้าเป็นทาง ประเทศมาเลเซียเขาจะเรียกต้นนี้ว่าตรงกัดอาลีหรือว่าไม้เท้าของอาลีนะคะ อ่ะเรามาดูลักษณะของไม้กัน ปลาไหลเผือกนะคะ เป็นไม้ที่มีรากยาวสีขาวนะคะ นี่คือจุดเด่นของเขาแล้วก็เป็นที่มาของชื่อเลย จะมีรากที่ยาวตรงลงไปนะคะ อาจจะยาวได้ถึง 2-3 เมตรก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้ได้ชื่อว่า ปลาไหลเผือกนะคะ หรือว่าจะเรียกว่ารากปลาไหลเผือก ซึ่งถือเป็นเครื่องยาก็ได้นะคะ เขาเป็นไม้พุ่มหรือจะเรียกว่าเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ลำต้นตั้งตรงสูง 1-10 เมตร เปลือกสีน้ำตาลนะคะ เป็นไม้ลงราก กิ่งอ่อนมีขนสีน้ำตาล กิ่งก้านสั้นเป็นกระจุกนะคะ แล้วก็ใบลักษณะเป็นใบประกอบขนนกปลายขี้ ปลายขี้ก็คือ
สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ
มันใบป ลายใบสุดท้ายของแต่ละกิ่งอะค่ะ เขาจะเป็นเลขคี่เนาะ เป็นใบเดี่ยว ก็สามารถพบเจอได้ทั่วไปนะคะ ตามชายป่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นป่าเบญจพรรณหรือตามชายป่าดงดิบนะคะ โดยปกติก็พบที่ความสูงประมาณ 700 เมตร การขยายพันธุ์ของไม้ตัวนี้คือใช้เมล็ดนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ใช้รากเป็นยา เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเสี่ยงสูญพันธุ์ก็มีสูง เพราะยังไม่มีการปลูกเป็นเรื่องเป็นราวทางการค้านะคะ ส่วนใหญ่ก็ยังอาศัยการขุดจากธรรมชาติล้วนๆ เรามาดูสรรพคุณทางยาของไม้ต้นนี้นะคะ ยาสมุนไพรพื้นบ้านจังหวัดอุบลราชธานี ใช้ส่วนรากนะคะ ส่วนรากของปลาไหลเผือก ต้มน้ำดื่มแก้ไข้ ฝนน้ำดื่มแก้ปวดท้อง รากนำไปเข้ายาบำรุงกำลัง นำรากผสมกับรากโลดทนงแดงและพญาไฟฝนน้ำดื่ม ใช้แก้ไข้เลิกเหล้า คือสูตรของโลดทนงแดงปลาไหลเผือกแล้วก็พญาไฟเนี่ย เขาจะเรียกกันว่ายาสามรากนะคะ ส่วนใหญ่พระท่านจะใช้ วัดที่มีการ ให้คนเข้าไปบำบัดเลิกยาเสพติดที่ชื่อดังที่สุดเมื่อก่อนเนี่ยก็คงจะไม่พ้นวัดถ้ำกระบอก เราจะเคยชินกับการที่เห็นคนนั่งเรียงกันเป็นแถวนะคะ แล้วก็จะมีถังน้ำแล้วก็ให้ตักน้ำดื่ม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 เข้าไปแล้วก็อ้วกพุ่งออกมานั่นแหละค่ะ ส่วนหนึ่งก็คือต้องมีตัวปลาไหลเผือกแล้วก็โลดทนงแดงพญาไฟตัวที่ทำให้อ้วกพุ่งนี่คือส่วนของโลดทนงแดงซึ่ง เขาจะแก้พิษและการแก้พิษของเขาจะพอดีก็คือกินจนกว่าจะอ้วกออก นั่นก็คือถือว่าตัวยาจะเป็นพิษพอดีกันกับ ถือว่าตัวยากับพิษพอดีกันแล้วส่วนเกินเขาก็จะอ้วกออกมานะคะเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะเข้ายาสามรากแต่เราก็อยากจะเตือนว่าก็เอาไว้สำหรับ พระอาจารย์หรือคนหรือหมอยาพื้นบ้านที่เขามีความรู้เท่านั้นเนาะเพราะว่ามันก็อาจจะเป็นสูตรที่อันตรายสำหรับการใช้สำหรับคนทั่วๆไปนะคะ นอกจากนั้นรากปลาไหลเผือกใช้ผสมกับรากหญ้านางแดงแล้วก็พญายาหรือต้นกระแจะเนาะฝนกินกับน้ำใช้ขับพิษ ราก รสขมเบื่อเมาเล็กน้อยถ่ายพิษต่างๆถ่ายพิษฝีในท้องถ่ายพิษไข้พิษเสมหะและโลหิต แก้ไข้แก้ไข้มาลาเรียตัดไข้ทุกชนิดคือตัวนี้เป็นตัวหลักในตำรับยาสำคัญอย่างยิ่งของไทยเลยนะคะที่ใช้กับโรคที่มีเกิดการระบาดขึ้นอยู่ณขณะนี้คือรากปลาไหลเผือก ใช้เข้าตำรับยาจันทลีลาสำหรับตัดไข้ทุกชนิดนี่คือเป็นสมุนไพรหลักในตำรับนี้เลยนะคะ แก้ลมแก้วัณโรคระยะบวมขับเหงื่อขับพยาธิแก้ทอนซิลอักเสบแก้เจ็บคอความดันเลือดสูงอัมพาต ขับถ่ายน้ำเหลืองแก้ท้องผูกแต่เราเคยเข้าไปอ่านในเว็บไซต์ของพวกหมอยาพื้นบ้านครูบาอาจารย์หรือว่า แพทย์แผนไทยคนที่เก่งๆเนาะเขาก็จะย้ำว่า ตำรับยาจันทลีลาถ้าในส่วนของปลาไหลเผือกให้ใช้ส่วนของรากเท่านั้นเพราะมีการปนส่วนของต้นมาซึ่งมันจะไม่ได้ผลเท่ารากคือมันก็จะผิดตำรับผิดตำราเขาอะเนาะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราจะใช้ก็ขอให้มั่นใจเนาะ แต่ไม่รู้สิ ที่เราสั่งมาคือเขาก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของเขาถึงแม้จะเป็นยาบดเนาะเพราะว่ารากคือผงยาที่ออกมามันก็จะมีสีขาวและแน่นอน ชิมดูค่ะมันขมมากนะคะก็เลย เราก็เลยโอเคอะก็คือสั่งจากร้านยาหรือแหล่งผลิตที่เรามั่นใจอะเนาะ ประเทศมาเลเซียนะคะใช้รากช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศบำรุงหลังคลอดบุตร ใช้ภายนอกเป็นยาพอกแก้ปวดหัวก็คือมาเลเซียเนี่ยก็จะใช้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนาะผู้ชายก็ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศผู้หญิงก็ช่วยบำรุงหลังคลอดแล้วก็ใช้สรรพคุณภายนอก เขาบอกว่ามีสรรพคุณอีกหลายประการเลยนะคะเช่นต้านเชื้อไวรัสเชื้อไข้มาลาเรีย ลดอาการไข้ ต้านภูมิแพ้ต้านเซลล์มะเร็งแล้วก็ความดันโลหิตสูงเป็นที่นิยมมากในมาเลเซียคือถ้าใครเคยไปมาเลเซียจะเคยเห็นกาแฟที่ ใส่ รากปลาไหลเผือกเป็นส่วนผสมด้วยนะคะซึ่งตอนนี้ของไทยเราส่วนใหญ่จะนิยมใส่โสมกับถั่งเช่าเนาะแต่ว่าถ้าเป็นคนมาเลเซียเขาจะใส่รากปลาไหลเผือกซึ่งมันใช้จำนวนน้อยก็พอค่ะไม่งั้นมันจะขมเกินไปแล้วก็ การออกฤทธิ์ของเขาจะเยอะเกินไปแต่เราเคยไปมหกรรมหมอมหกรรมแพทย์แผนไทย อยู่ปีหนึ่งเนาะที่จัดอยู่ที่เมืองทองอ่ะก็จะเจอพ่อหมอพื้นบ้านนะคะแกก็จะ มีปลาไหลเผือกมาโชว์แล้วก็ถามว่าพ่อเอาใช้ทำอะไรบ้างแกก็บอกว่าแช่น้ำแก้ไข้ เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะ ใช้แช่น้ำก็ได้ใช้ฝนก็ได้นะคะเพราะว่าทางอีสานเราอ่ะมันมีความแห้งแล้งเนาะเพราะนั้นการใช้ทรัพยากรทุกอย่างก็ต้องใช้อย่างประหยัดเพราะนั้นยาส่วนใหญ่ของทางอีสานโดยเฉพาะยาแก้ไข้อ่ะค่ะเขาจะใช้วิธีฝนคือนอกจากประหยัดแล้วอ่ะก็ลดการเติมความร้อนเข้าไปในร่างกายเพราะว่า ถ้าเป็นไข้แล้วไปกินยาต้มอ่ะ มันก็จะยิ่งเพิ่มความร้อนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นน่ะเขาก็จะเน้นไปทางการใช้ยาฝนแล้วมันสะดวกคือพกไปไหนก็ได้มีแค่รากไม้กับหินลับมีดหรือว่าคือฝาละมีของเขาอะค่ะไปถึงไหนก็ไปฝนน้ำให้กินได้เลยแล้วก็ ข้อแปลกอย่างหนึ่งของรากปลาไหลเผือกคือปกติสมุนไพรบำรุงสมรรถภาพทางเพศนะคะส่วนใหญ่อะจะดองเหล้า แต่รากปลาไหลเผือกไม่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการดองเหล้านะคะว่ากันว่ามันอาจจะทำให้เกิดพิษต่อตับ คือไปกระตุ้นให้เกิดพิษต่อตับได้มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเป็นสมุนไพรหนึ่งในไม่กี่ตัวค่ะที่นิยมใช้การต้มหรือการบดผงกินมากกว่าที่จะใช้ดองเหล้านะคะเพราะฉะนั้นก็เตือนเอาไว้เลยว่าเป็นสมุนไพรที่ไม่ใช้กินด้วยการดองเหล้านะคะ ทีนี้เรามาดูความเด็ดดวงของตัวปลาไหลเผือกว่านอกจากตัดไข้จนไปอยู่ในตัวยาหลักของยาจันทลีลาคืออยากให้ทุกคนนะคะถ้าสงสัยว่าตัวเองจะเป็นไข้หรือว่าติดเชื้อเนี่ย ฟ้าทลายโจรกับจันทลีลากินไปเลยค่ะ แล้วก็อย่าขาดยา5ราก เพราะยา5รากเนี่ยจะกันเชื้อลงปอด แต่ฟ้าทลายโจรกับจันทลีลาจะกันเชื้อลงตับ ถ้าตับดีปอดดีเราจะมีภูมิต้านทานโรคแล้วเราก็จะรอดค่ะ ทีนี้ ไม่รู้แหละว่าคนไทยอ่ะจะรู้จักปลาไหลเผือกแค่ไหน นอกจากมาเลเซียเขาจะเอามาใช้กันอย่างแพร่หลายจนอยู่ในกาแฟบำรุงกำลังหรือเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะคะ สหรัฐอเมริกาเนี่ยเอา รากปลาไหลเผือกเนี่ยไปสกัดสารสำคัญแล้วจดสิทธิบัตรตั้งแต่ปีพ.ศ. 2546 ซึ่งไปจดสิทธิบัตรในเรื่องของยารักษาอาการศีรษะล้านในผู้ชาย คือผู้ชายหัวล้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือมีเทสโทสเตอโรนหรือฮอร์โมนเพศชายเกินน่ะเนาะตรงนี้มันคงจะไปช่วยปรับ ความสมดุลของตรงนั้นมั้ง แล้วก็ปีพ.ศ. 2547 เนี่ยอเมริกาก็ยังจดสิทธิบัตร สารกระตุ้นฮอร์โมนเพศชายจากรากปลาไหลเผือก พูดง่ายๆก็คือ ทำไวอาก้าจากปลาไหลเผือกอะล่ะค่ะ แล้วก็ส่งผลิตเป็นยาบำรุงสมรรถภาพทางเพศแล้วก็ส่งกลับมาขายในบ้านเรา คือตราบใดที่เราไม่เชื่อในภูมิปัญญาหรือใน สมุนไพรที่เรามีอยู่อ่ะ สุดท้ายเราก็ต้องให้ฝรั่งตาน้ำข้าวอ่ะมาคอยบอกเราว่า หรือต่างประเทศหลายๆประเทศน่ะ เอาของเราไปแล้วก็เอามาบอกว่าของเราดียังไง แล้วก็เอากลับมาขายเรา เราก็ถึงจะเชื่อ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องที่ต้องทำใจเนาะ ช่างมันเถอะ มันเป็นอย่างนี้มานานแล้วแหละ ใครจะทำอะไรได้ ต้นปลาไหลเผือกเป็นพืชที่มีมากในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีในไทยลาวเขมรพม่ามาเลเซียนะคะ คนโบราณใช้เป็นยารักษาโรคมาลาเรีย ซึ่งเป็นโรคที่สำคัญมากในเมื่อก่อนเนาะ แล้วก็ เป็นยามาเลเซียเนี่ยจะใช้กระตุ้นความแข็งแรงของร่างกายสำหรับนักรบ แล้วก็มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งค่ะที่น่าสนใจมากเลย คือนักสำรวจหรือนักวิจัยอ่ะเขาตั้งข้อสงสัยว่าชนเผ่าซาไกอ่ะที่เขาอาศัยอยู่ในป่า เขาทำยังไงถึงไม่เจ็บป่วยแล้วก็มีลูกมีหลานเยอะแยะไปหมดเลย เขาได้คำเฉลยออกมาจากงานสำรวจวิจัยชิ้นนี้ก็คือ ชนเผ่าซาไกอะค่ะ ซึ่งเป็นคนป่าเนาะที่อาศัยอยู่ตาม ภาคใต้ไหมฮะแต่เราจะรู้จักกันดีเนาะเงาะป่าซาไกอะ ที่เป็นที่มาของเรื่องเงาะป่าในพระราชนิพนธ์นะคะ เขาจะนำรากปลาไหลเผือกมาฝนต้มกินกับน้ำแล้วก็ผสมกับน้ำผึ้ง ผสมกับน้ำผึ้งนะครับ ผสมกับน้ำผึ้งปั้นเป็นลูกกร ไว้กินเป็นยารักษาโรคนะคะ ก็ ถือว่าน่าสนใจเนาะเพราะว่าความน่าสนใจก็คือเวลาที่คนป่าทั้งหลายหรือว่าคนที่เขาลักลอบเข้าไปในป่าเพื่อไป เอาของ เอา คือลักลอบค้าสัตว์ป่าหรือว่าลักลอบตัดต้นไม้ในป่าเขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้ยังไงในป่าดงดิบเมื่อก่อนซึ่งเต็มไปด้วย โรคภัยไข้เจ็บต่างๆแล้วก็มีโรคมาลาเรียซึ่งฆ่าชีวิตคนทั้งโลกไปเป็นจำนวนมากเขาสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ยังไงเขาใช้อะไรนะคะอย่างที่เขาใหญ่อะ ที่เคยถามพวกเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ทราบมาแล้วแหละว่าเขาจะพกบอระเพ็ด แต่เผ่าซาไกเขาก็จะพกปลาไหลเผือก ก็คือสรุปง่ายๆก็คือว่า สมุนไพรที่มีรสขม ทุกชนิดนะคะสามารถที่จะ แก้ไข้หรือบรรเทาโรคต่างๆแล้วก็ยังช่วยเป็นยาอายุวัฒนะแต่เราการกินเนี่ยก็คือเราจะไม่กิน ครั้งละมากเกินไปให้กินครั้งละน้อยๆแต่กินไปเรื่อยๆน่ะจะมีประโยชน์กับการกินมากๆทีเดียวเพราะว่าร่างกายพอมันเกินแล้วร่างกายขับออกไม่ทันอ่ะแทนที่มันจะเกิดประโยชน์มันก็จะเกิดโทษได้นะคะทุกอย่างมันมีคุณมีโทษอยู่ในตัวแล้วก็การกินก็ต้องมีสลับช่วง กินบ้างหยุดบ้างนะคะ แล้วก็มีสูตรเด็ดมากอีกสูตรหนึ่งที่ใช้กันมานานแล้วนะคะก็คือ จะใช้ปลาไหลเผือกที่หั่นหรือสับเป็นชิ้นเล็กๆอะค่ะ น่าจะประมาณขีดหนึ่งหรือสัก1กำมืออะค่ะใส่กับสไปซ์คือน้ำอัดลมที่เป็น ขวดลิตรขวด 1.25 ลิตรนะคะก็คือพอได้ปลาไหลเผือกมาสัก1กำมือน่ะ ที่สับแล้วนะคะก็เอาหยอดเอาใส่ลงไปในขวดสไปซ์ที่เพิ่งเปิดใหม่เลยแล้วก็ ปิดฝาไม่ต้องแน่นมากนะคะ รอไว้ประมาณ15วันก็เอามาดื่ม จนกว่าหรือว่ารอดูจนกว่าเนื้อของปลาไหลรากปลาไหลเผือกที่เขาลอยๆอยู่บนน้ำนะคะจมไปเมื่อไหร่ก็แสดงว่าเขาดูดซับ หรือว่าคายเอาสารสำคัญมาอยู่ที่สไปซ์แล้วเราก็ เขาก็ดื่มกันนะคะแล้วก็ สามารถเติมน้ำสไปซ์ได้อีก3รอบ นะคะก็ถึงจะทิ้งปลาไหลเผือกนั้นไปนะคะ การกินก็คงจะเป็นครั้งละเป๊ก1 ถึง 2 เวลาหลังอาหารก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยแหละนะคะ ก็เป็นสูตรเด็ดอีกสูตรหนึ่งที่เขาใช้กันมานานแล้วแล้วก็ได้ยินวิธีใช้แบบนี้มานานมากแล้ว อันนั้นก็ อย่างที่บอกคือเขามีประโยชน์มากก็จริงแล้วก็มีงานวิจัยแล้วก็ฝรั่งก็เอาไปขายจนร่ำรวยแล้วแหละ ถึงคนไทยจะเชื่อหรือไม่เชื่อเขาก็ใช้กันมานานแล้วนะคะแต่ว่าอะไรก็แล้วแต่อย่าใช้เยอะเกินไปนะคะเพราะว่าคนทุกวันนี้ร่างกายไม่ได้แข็งแรงเท่าเมื่อก่อนหรือแม้กระทั่งที่ซาไกเขากินน่ะก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นชนเผ่าที่แข็งแรงมากเพราะเขาออกกำลังกายคือเดินขึ้นเขา คือทำทุกอย่าง อยู่ในป่ามันก็ต้องแข็งแรงอยู่แล้วประมาณนึงอะเนาะแล้วเราอยู่ในเมืองซึ่งความแข็งแรงมันสู้เขาไม่ได้เพราะนั้นการกินอะไรเราก็ ควรจะใช้ความระมัดระวังหรือเริ่มจากขนาดน้อยๆนะคะแต่ว่าที่ดีที่สุดณตอนนี้คือยาจันทลีลานะคะที่จะใช้รักษา โรค ติดต่อที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยอย่าลืมว่าใช้คู่กันไปเลยฟ้าทลายโจรกับ จันทลีลานะคะซึ่งตำรับนี้อย่างที่บอกไว้ว่ามีปลาไหลเผือกด้วย ก็จะสามารถที่จะผ่อนหนักเป็นเบาได้แล้วก็ ถ้ากลัวว่ามันจะลงปอดหรือเริ่มลงปอดไปแล้วก็อย่าลืมยาห้ารากนะคะมีอาจารย์แพทย์แผนไทยดีๆหลายท่านเก่งๆมากมายหลายท่านนะคะที่ท่านพยายามพูดอธิบายเกี่ยวกับจันทลีลายาห้ารากนะคะแล้วก็ฟ้าทลายโจรนี้คนที่เอามาเผยแพร่มากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นอาจารย์ปานเทพนะคะแล้วก็ช่องของคุณสนธิลิ้มทองกุลก็อยากจะฝากเอาไว้ว่า สมุนไพรเป็นทางรอดแล้วค่ะไม่ใช่ทางเลือก ไม่ใช่แค่เลือกนะคะแต่มันเป็นทางรอดแล้วนะคะในสถานการณ์แบบนี้ในช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นก็ ศึกษาและ ใช้กันเถอะค่ะสมุนไพรไทยเราอย่าให้คนอื่นต้องมาคอยบอกเลยว่าสมุนไพรเราอ่ะมันดีขนาดไหนนะคะในเมื่อเรามีของดีๆอยู่กับตัวแล้วก็ ช่วยกันใช้นะคะช่วยกันศึกษาค้นคว้าแล้วก็พัฒนาให้มันตอบโจทย์คนไทยให้มากแล้วก็ใช้กันต่อๆไปชั่วลูกชั่วหลานค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ